สวัสดีจ้าพี่น้อง พบกับย่าดาวจากช่องย่าดาว นอร์เวย์เด้อจ้ะ หลังจากกินอาหารฝรั่งแล้วก็ มากินอาหารไทยเนาะที่นี่ เขาฤดูการกินอาหารเองแหละปีใหม่มานี่ วันนี้ย่าก็จะชวนมากินเองนี่จ้ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ตำแล้วก็ใส่ปลาร้าใส่พริกผงใส่น้ำตาล ใส่รสดี ขาดไม่ได้ก็น้ำปลาร้านะ นี่จ้ะหน้าตาก็จะประมาณนี้ จีหก เปรี้ยวจี๊ดเลยแหละมาจ้ะมากินแล้วกันเด้อจ้ะมา มาจ้ะที่นี่ มาเด้อมาเด้อกินแล้วกันจ้ะ ตำส้ม ให้ดูใกล้ๆเนาะจ้ะเนาะ ตำเอ ม่วงหาวมะนาวโห่ ใส่พริกผงใส่น้ำปลาร้า ตำเอาจ้ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปหน่อยนึง มามามาอร่อยแซบเวอร์ กินอาหารไทยมากแล้วก็กินอาหารฝรั่งมาอีกอาหารฝรั่งมากแล้วก็มากินเผ็ดๆเปรี้ยวๆมั่ง มาจ้ะ อืม เปรี้ยว อืมเปรี้ยวคักพี่น้อง แต่ก็อร่อย เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยว เผ็ดเปรี้ยว หวานนิดๆอืม มามามาคำโตๆเลยมา เยี่ยม เปรี้ยว ไม่เปรี้ยวมันก็บ่แซ่บเนาะจ้ะพี่น้องมาจ้ะ มาเด้อมาเด้อ ช่วงคริสต์มาสถึงปีใหม่กินแต่อาหารฝรั่งพวกเยี่ยม เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่เริ่มเหี่ยวแล้ว เปรี้ยวหวานหวาน สมมะม่วงหาวมะนาวโห่ ย่าดาวชอบกินของแปลกๆว่าจะไปเอาไอ้น้ำให้ดู เป็ดมั้งซื้อมาให้ก็ นี่จ้ะ ย่าดาวซื้อมาสามแพ็คกินไปหมดแพ็คนึงนี่แพ็คสองนี่นี่ทำแพ็คหนึ่งเลย นี่คือแพ็คนะเนี่ยขึ้นหน้าตาม่วงหาวมะนาวโห่จ้ะแต่ว่ามันหลายวันมันก็เริ่มนั่น ย่าไม่อักเปิดถุงออกมันจี้ช้ำกว่าเก่า ม่วงหาวมะนาวโห่ สุดยอดเปรี้ยว แต่ชอบกินย่าดาวยิ่งอายุมากยิ่งกินของเปรี้ยวจ้ะ มามากินต่อที่นี่ ตัวพี่น้องดูด้านเนาะ อืม อืม น้องเห็นชัดไหมจ๊ะ ใส่น้ำปลานัวๆยาน้ำปลายากระทำเอง บอกก่อนจะซักไข่เคี่ยวเนี่ย แค่ฟันแต่ชอบ เม็ดมันยากไม่ทิ้งกินทั้งเม็ดเลยบางคนเคยถามมาว่าย่าดาวกินมะนาวโห่ เอาเม็ดออกไหมบอกบอก ย่าดาวกินหมดจ้ะ เขาเป็นสรรพคุณพร้อม มะนาวโห่นี่ก็จะฉุนหน่อยนึง ป้าให้เราไอได้แสบจมูกได้ ตอนใส่ปากต้องระวังน้ำเจียว แต่บางคนก็ไม่ฉุนแต่บางคนก็ฉุนจ้ะ อืม ที่เห็นเปรี้ยวๆนี่ไม่ใช่ถอยด้วยจ้ะไม่ถอย ชอบ มามามาพี่น้อง ใครเคยกินไหมจ๊ะ กินเองเคี่ยวเอาก็ได้ตำจิ้มทำน้ำพริกจิ้ม พริกเกลือจิ้มก็ได้ แต่เดี๋ยวนี้ยาย เคี่ยวไม่ค่อยไหว ถ้ามันโดดสดๆก็เคี่ยวดีอยู่นี่มันตรงที่ช้ำแล้วมันหลายวัน ซื้อมาตั้งแต่ก่อนคริสต์มาสเนาะ น้ำตาไหลระยะดาวโทษด้วยจ้ะ ยังเผ็ดยังเปรี้ยว วะวาบเลย ไม่ขึ้นลูกก็ทำก้อยเนื้อให้กิน เลยไม่ได้ทำคลิปมันดึกหลายคนด่าลูกก็ไม่ค่อย สะดวก มะม่วงซื้อมาบ้านแล้วไม่ทำ แล้วดูมะม่วงนี่ มะม่วงจ้ะ มะม่วงซื้อไว้เดี๋ยวทำเอมะม่วงเอนั่นกินเนาะจักกิน ทำสมกินสมมะม่วง ปากถึงสมปากหรือว่าจีทำปลาหวานหรือจีเอทำเอ ก้อยมะม่วงกินค่อยดูจ้ะ อันนี้กล้วยซื้อมาแพ็คนึงแต่ว่ากินไปแล้วสองลูก นี่ชุดของมันอันนี้ยากเอามะเขือใส่ไว้ มะขามเทศก็เดี๋ยวหน่อยนึงทำกินชุดก่อนนั่นก็คือว่าไม่สะดวกที่ทำคลิปให้ดูเดี๋ยวอันนี้ที่ทาพาทำ พาทำตักตำยังไงเจ้าจ้ากล้วย ชุดนี้น่ะเจ็ดสิบกว่าเจ็ดสิบเก้าคนที่เจ็ดสิบห้าคนนี่แหละ ก็เป็นเงินไทยก็เกือบสามร้อยบาทนะเนาะ <laughs> แกจ้ะกินต่อกัน อร่อยแซบเวอร์เอาโชว์ไว้ <laughs> เอามาต่อพี่น้อง เอาโชว์ให้ดูก่อน พี่น้องคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อจ้า ย่าก็จะกินต่ออีกละจ้าแต่ว่าคลิปนี้ก็จะไว้แค่นี้ เออเจอกันคลิปหน้าเนาะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ย่าดาวเด้อจ้า คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้จ้าขอคุณพระคุ้มเจ้าคุ้มครองโชคดีปีใหม่ไม่เจ็บไม่จนถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันเด้อจ้าขอบคุณแฟนคลับและพี่น้องทุกคนที่เข้ามารับชมย่าดาวจ้าสวัสดีจ้า